สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่หน้างานนะครับรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีนะครับอยู่ที่ วัด ท่ากระบือนะครับ หลวงพ่อกุ้งองค์ใหญ่นะวัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาครนะครับโอ้โหตอนนี้เสื่อเต็ม steam นะ <laughs> มาเต็มแล้วครับ นี่นะฮะ เก็บบรรยากาศให้ชมนะฮะ ตอนนี้ก็ ลานกว้างมากนะครับเป็นลานปูนนะลานปูนโชคดีหน่อยนะไม่ต้องกินฝุ่นกินฝุ่นมาหลายวันแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เป็นลานปูนนะครับวัดบางกุ้ง ตอนนี้ก็ เฮียหมูมาถึงหน้างานแล้วนะครับแดดพระอาทิตย์จะไม่ตกนิดเลยครับนี่โอ้แสบตา นี่คือบรรยากาศนะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่า คืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคืนนี้พบกับดำดงนะฮะนี่ วันนี้ดำดงนะ ดูว่าจะสนุกฮาขนาดไหนแล้ววันนี้นั่งเสือนะ นั่งเสือนั่งอ่า สมมติเป็นพายาง เนี่ย ตอนนี้พิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือเดินระบบเสียงนะครับ กำลังเดินระบบเสียงส่วน เสื่อพยางนี่ปูทึกเกินมาครึ่งครึ่งลานแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังแดดเปรี้ยงอยู่เลยครับ มาครึ่งลานแล้ว เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพระองค์ใหญ่แม่นฝั่งนู้นนะครับพระองค์ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ ก็เป็น รู้สึกจะเป็น หลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่ ตอนนี้เสื่อมันจะ ลานอยู่นู่นนะ นี่ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนนี้เพิ่งสี่โมงสี่โมงนิดๆเอง นี่เฮียหมูเดินยืนถ่ายตากแดดเลยครับตอนนี้ ดูบรรยากาศเลยครับตอนนี้ก็บรรยากาศหน้าวัดโอ้วัดกว้างมากเลย นี่หมูต้องไปหาของกินแล้วครับ เสาอากาศก็มีโอ้โหโคตรโชคดีจังวะ เนี่ย ไหนอ่ะ นี่มีเสาอากาศด้วย สัญญาณเน็ตดีแน่นอนครับมีสองเสาเลยนะ มีสองเสา มีทุกระบบเลยอะ อนุวัฒน์ หลวงพ่อใหญ่มาก โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเก็บบรรยากาศสั้นๆให้ชมนะครับ